พี่น้อง พี่น้องจ๋าพี่น้องสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง สบายดีสบายดีสมองสบอนสวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านค่ะ มาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้ว พบกันอีกแล้วพี่น้องจ๋า อันนี้กะเฮ็ดหยัง เฮ็ดปวกที่เฮาหาได้นั่นแหละพี่น้องอย่าปากไปกินมาใหม่น้องสิตื่น เจ้าเจ้าหน่อยกินข้าวก็ตื่นอีกแล้วนี่ เฮ็ดปวกที่เฮาหาได้นั่นแหละพี่น้อง ได้แค่นี้แหละพี่น้องจ๋าได้บ่หลายปานใดพี่น้องแต่ก็เป็นบุญตาเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปป้อนน้องในเด้อไข่นะ อันนี้ก็เป็นน้ำยานางอย่าปาก น้ำยานางพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็หิวข้าวพี่น้อง ตอนนี้ก็หิวข้าวก็เลยแบบว่า ข้างน้ำถาพี่น้องเพื่อมันฮอดมันผด จีกเฮ็ดน้องลงน้ำหลังพี่น้อง เพราะว่า อันขั้นบจีกกัดมันพอกินพี่น้องมันน้อย ปกติเนี่ยแกงเป็นดอกนะแซ่บพี่น้อง อยากปิ้งป่นอยู่มันหักบ่บ่อันนั้นปานใดพี่น้อง หาสีอ้อกินพี่น้องแซ่บๆกินข้าวเที่ยงตอนหิวๆพี่น้องจ๋า อย่าลืมทักทายกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เห็ดปวกพี่น้องเอาเห็ดปวกอีกแล้ว ทำการจีบพี่น้อง แซ่บๆเลยจ้ะเด้อฝีมือเฮาพี่น้อง มีครัวคนเก่าคนเดิมพี่น้องจ๋าตัวก้านตัวนี้นะพี่น้องเออโอ้ยหมอดาด ก้านตัวนี้นะพี่น้องจ๋าป้าตัวปวกมัน หามหามหามหักครึ่ง ยาวโพด เราเบิ่งเราชมนะจ๊ะ ติดตามพี่น้องตอนกินข้าวลูกสิตื่นหรือบ่พี่น้องเอ่ย อันนี้ก็สมติวพี่น้อง หมอกระพุดออกออกพี่น้อง มาปีกเท่าเฮ็ดสร้างเหยียบเอาเด้อจ้ะเด้อ ห้ามบ่ได้ตำแหลกพี่น้องเพื่อนำเฮ็ดออกพี่น้อง ยองใส่น้ำยานางนี่แซ่บพี่น้อง ปรุงก่อนพี่น้องปรุงก่อน หนึ่ง สอง เฮาก็สิแกงสีเฮิงๆเด้อพี่น้องเฮ็ดยามนี้เออน้ำน้อยโพด เดี๋ยวเติม ปลาร้าพี่น้องปลาร้าเฮแกงเฮ็ดมันสิบ่มักเค็มเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า มันเป็นน้ำ อันนี้คือปลาร้าจ้าปลาแดกพี่น้อง ขออนุญาตพี่น้อง เรื่องเฮ็ดอาหารการกินกับข้าวก็ถือว่า ถนัดในขั้นพื้นบ้านพี่น้อง ถ้ากับข้าวแบบบ้านๆเฮาก็เฮ็ดได้อยู่พี่น้องถ้าหากเป็นหรูๆอิหยังเฮาก็ เฮ็ดบ่เป็นคือกันได้พี่น้องเอ๋ย
เลี้ยงวัด
แน่นอนต้องจางพี่น้องเพราะว่า แกงเห็ดมันสิ มักจางกับ ใส่ปลาแดกหลายก็สิบ่แซ่บดอกพี่น้องแต่ว่าสิเน้นเกลือแต่ก็ใส่ปลาแดกไปบักหลายเติบแล้ว พอสไลด์เด้อ
สไลด์นะฮะนี่
เสียดายเห็ดกะในหนึ่งก็เอาลง ป้าพี่น้อง
เจ้าใส่เพชรบ่
อืม
หึ ไม่ใช่เรื่องเดียว
อย่ามาถามโสนะเดียวไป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  บ่แม่นเวียกเจ้า ถามโสนี่จนน้องก็ตื่นนี่นะ ข่อยยังบ่อยากปากนี่ข่อยคอยเว้ายุ่มๆยิ้มๆแต่ข่อยนี่ ทักสไลด์พี่น้อง มากวนเวลาข่อยถ่ายคลิปอยู่เรื่อยเจ้านี่ ซีมันก็เด้อ หากเอาผักสไลด์ลงซีมแหละ จางคือว่าหั่นแหละ มาซีมด้วย สีสุกสีได้กินแล้วได้นี่นะ หอมเด้ หอมบ่พี่น้อง ผ่านจอเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยแซ่บเด้ เฮ้ยเอ้ย มาซิม ผักนางตู่พี่น้อง อันนี้คือเป็นผักนางตู่ลงทุกอย่างอะได้ซิมดู
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
บ่สบายปานใดอยากแกงเห็ดน้ำเจ้า
กินข้าวเที่ยงนำกันกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อแกงเห็ดฮ้อนๆ
นอนพี่น้อง
แม่บอกกินบ่แม่กิน
ทำไมทางนั้นอย่าปากให้เรานอนโดดอย่าไปปลุกเรา เราตื่นมาจะหาเรากิน
คือกินคักเยอะวันนี้ลูกสาวก็นอนเลย
ให้เราพักผ่อน
สบายดี
จะซิกมาหาลูกอีกคนสินั่งอยู่สน
ครับพี่ แกงเห็ดพี่น้อง
แกงเห็ดล้วนๆพี่น้อง เอามันไอ้ไอ้ไอ้ไกลๆไปไหนลูก ไกลๆไปไหน มันกิโลเมียมันนั่นนี่แหละ ไกลเป็นลูกไก่นะครับ
กิโลยังสดแต่น้ำ
คนกินรถ นายมาปะนี้กัน
ใกล้ๆนึงได้ไหม ครับ หืม
อ่าอ่าอีเมนอนยาที
เบิ่งมาอุ่นข้าวน้ำสองข้าวไป
ไป
มา
เจ้านี่ก็กินต่างหากเอาเมื่อ เอากินเลยแต่เจ้า อ้ายไปไล่ไก่ให้แน่
ยากนะบ่บ่ไปกี่จะได้เด้อน้ำเด้อ ใส่บ่ได้
กินเฮ็ดบุญท้อง
เอาไปมันเจ้าหรอ
มาไปแล้ว ลูกชิ้นจงให้รอกินแล้ว
นั่ง
ไม่เกี่ยวกินดิกินเลย งูเพชรบ่
มักจดน้ำพี่น้อง เออกินจดน้ำ ไม่แห้ง อืม มาห้องหลานมากินน้ำคน แม่เขามียังเอาขึ้นมา
เขากินยาบางหัน
กิน
แบ่งไว้เขาล่ะ โอ้
อืม
น้ำเต็มถ้วยกระสดจนเบิด
มันจะน้ำ
น้ำอีกกระตุกไปเอามาสด มีแต่ตอนมันน้ำอยู่มาออกกระเบิดแล้วได้ เผื่อเอามาเผื่อเจ้าแล้วเนี่ย
ว่า
อืม อืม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  อืม
มันลมจะดีเนาะน้อง
ลุกมาทีหนึ่งเนี่ยมันงงมันแงงนอนอีก แซ่บพี่น้องผมเป็นคนกวน ขอกินให้เต็มที่พี่น้อง บดหนีพ่อแล้ว หนุกสวยจ้ะ คุณมาม่า บ่อยากกวนก็เลยป้าหานอน ต้มไข่ซ้ำมาเล็กน้อยกินเบิดเลยบอก
อืมของ
แบ่งกันให้ก่อน
คนแบ่งบ่
ขอความเขา
ฮะ
ขอความเขา อำลาพระจากพี่น้อง พบกันคลิปหน้าพี่น้อง
อ่าพี่น้องเอาพอกันข้างหลัง
แซ่บแห้งเลยพี่น้อง เอา มาตำลัง จะหน่อยตักมา